เพราะพวกเราจะดี ดีและพร้อมที่จะเก่ง เก่งและพร้อมที่จะกล้าในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามจนเป็นเยาวชนสร้างชาติไทย
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรมเยาวชนสร้างชาติ โรงเรียนวชิระป่าซาง รุ่นที่สามภาคเหนือ
แกนนำชมรมของพวกเรามีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรวงศยาค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพันธ์วงศยาค่ะ
ดิฉันนางสาวสมศรีลุงวิค่ะ
และกระผมนายชเวงศักดิ์อุตสาปานครับ
วันนี้พวกเราจะได้มานำเสนอโครงการ ซี ซี เอส ในชื่อ
โครงการ SCWP จิตอาสาพัฒนาคุณธรรม สู่การกำจัดขยะอย่างยั่งยืน
โครงการนี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในชื่อโครงการธนาคารขยะ โดยเน้นให้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน รู้จักการคัดแยกขยะค่ะ ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เน้นการสร้างมูลค่าจากขยะ จนมาถึงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ได้ต่อยอดจนมาเป็น Best Practice ในชื่อ
โครงการ SCWP จิตอาสาพัฒนาคุณธรรม สู่การกำจัดขยะอย่างยั่งยืน
ซึ่งมีกระบวนการปฏิบัติงานที่ครบวงจรปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน โดยเราได้นำกระบวนการวงจรคุณภาพหรือ
พี ดี ซี เอ
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
P แผนการวางแผน
วางแผน
โดยประธานสภานักเรียน รองประธานสภานักเรียน และหัวหน้าฝ่าย เข้ารับคำปรึกษาจากคุณครูที่ปรึกษา จากนั้นก็ประชุมคณะกรรมการสภานักเรียน เพื่อชี้แจงและแบ่งหน้าที่การปฏิบัติงานค่ะ
D ดูการลงมือปฏิบัติ
ลงมือปฏิบัติ
แบ่งเป็น สาม ระยะก่อนวันปฏิบัติงาน เป็นการเตรียมการล่วงหน้า วันปฏิบัติงานทุกฝ่ายปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย หลังวันปฏิบัติงานทุกฝ่ายร่วมมือกันทำความสะอาด จัดเก็บสถานที่ให้เรียบร้อยดังเดิมค่ะ
C เช็คการตรวจสอบประเมินผล
ตรวจสอบประเมินผล
มีการจัดประชุมสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรม และจัดทำแบบประเมินสรุปผล เพื่อเสนอผู้อำนวยการโรงเรียน และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานครับ
A Action การปรับปรุงแก้ไข
ปรับปรุงแก้ไข
โดยนำผลประเมินจากการปฏิบัติงานมาปรับปรุงและพัฒนาแนวคิดต่อไปค่ะ
การทำกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้โรงเรียนมีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนรู้จากการคัดแยกขยะเกิดคุณธรรมในจิตใจ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เห็นขยะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าทำให้นักเรียนรู้จักการบริหารเงินนำเงินที่ได้ไปบำรุงพัฒนาก่อให้เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียนและชุมชนค่ะ ยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังใช้รูปแบบ I Clean Model
I Clean Model
มาดำเนินงานซึ่งประกอบด้วย หก องค์ประกอบดังนี้ค่ะ
I Integration การบูรณาการดำเนินงานแบบองค์รวม การบูรณาการดำเนินงานแบบองค์รวมซึ่งเราได้นำนโยบายของภาครัฐมาประกอบกับโครงการของเรา ซึ่งจังหวัดลำพูนได้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับขยะมูลฝอย ภายใต้ชื่อโครงการจังหวัดสะอาด และโรงเรียนของเราก็ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับขยะเช่นเดียวกัน เราจึงได้นำนโยบายดังกล่าวมาใช้ในแผนงานของพวกเราครับ
C Creative การสร้างสรรค์ผลงานให้มีคุณภาพ
สร้างสรรค์ผลงานให้มีคุณภาพ
เราได้สร้างสรรค์ผลงานดัดแปลงธนาคารขยะให้มีความน่าสนใจ โดยออกแบบกรงขยะให้มีลักษณะเหมือนแป้นบาสเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับนักเรียนนำขวดพลาสติกมาใส่โดยแบ่งเป็นแต่ละคณะสี และมีการจดบันทึกคะแนนทุกสัปดาห์ โดยเกณฑ์บวกคะแนนจะอยู่ตรงบนขีดบนกรงขยะค่ะ
L Learning Center การเป็นแหล่งเรียนรู้
การเป็นแหล่งเรียนรู้
โดยเราได้ขยายผลโครงการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้สภานักเรียนโรงเรียนต่างๆ ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานค่ะ
E Environment การจัดสภาพแวดล้อม
การจัดสภาพแวดล้อม
เรามีการประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติการจัดการขยะในโรงเรียนสู่การลงมือปฏิบัติ ทั้งการคัดแยกขยะ การจัดการขยะเปียก และการจัดการขยะอินทรีย์ จึงทำให้โรงเรียนของเรามีสภาพแวดล้อมสะอาดและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
A Activity การจัดกิจกรรม
การจัดกิจกรรม
โดยสภานักเรียนได้จัดทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับโครงการ โดยให้ครอบคลุมทั้งนักเรียนโรงเรียนและชุมชนดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิจกรรมสร้างสรรค์กองขยะ สอง กิจกรรมคัดแยกขยะแบ่งออกเป็นคณะสี สาม กิจกรรมทอดผ้าป่าสร้างฝาย สี่ กิจกรรมขอรับบริจาค ห้า กิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ หก กิจกรรม สาม บาทสะอาดทั้งโรงเรียน
ซึ่งกิจกรรม สาม บาทสะอาดทั้งโรงเรียนเป็นกิจกรรมที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดำเนินกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้วในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยเน้นให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ลดการใช้ถุงพลาสติก และหันกลับมาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ N Network การสร้างภาคีเครือข่าย
การสร้างภาคีเครือข่าย
เราได้สร้างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ให้ความร่วมมือ และมีส่วนร่วมในการสนับสนุนตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ว้าวเลิศ
สำหรับผลลัพธ์ของโครงการที่พวกเราคาดหวังไว้มีดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ต่อส่วนตัว
กระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ มีความรับผิดชอบตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ
สอง ต่อส่วนร่วม
เกิดความสามัคคีในหมู่คณะช่วยเหลือกันในการดำเนินกิจกรรม และมุ่งสู่ผลสำเร็จในการดำเนินโครงการค่ะ
สาม ต่อส่วนเรา ได้มีการขยายเครือข่ายกิจกรรม และสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่ชุมชนค่ะ
สี่ ต่อส่วนรวม
สมาชิกทุกคนได้ดำเนินกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับ
โอ้โห สุดยอด พวกเราขอจบการนำเสนอ
Cat Cornerstone Project
ไว้เพียงเท่านี้
ดี เก่ง กล้า ขอบคุณครับ
เพราะพวกเราจะดี ดีและพร้อมที่จะเก่ง เก่งและพร้อมที่จะกล้าในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามจนเป็นเยาวชนสร้างชาติไทย เพราะพวกเราจะดี ดีและพร้อมที่จะเก่ง เก่งและพร้อมที่จะกล้า